DZee Movie ภูมิใจเสนอ สปอยโคตรมัน Plane เหินซิ่งเจ้าเวหา ถ้าพร้อมกันแล้ว รับได้ เรื่องราวได้เกิดขึ้นในจักรวาลเดียวกันกับข้าเครื่องบินเจ็ตสองลำก็กำลังซิ่งแข่งกันอยู่อย่างเมามัน แต่แล้วก็ได้มีเครื่องบินสีส้มคนหนึ่งมาแจมด้วยเขามีชื่อว่าดัสตี้พระเอกของเราไงล่ะ พี่แกน่ะเป็นเครื่องบินพ่นยา แต่เขาก็มาแข่งกับเครื่องบินเจ็ตเลยไว้มันเป็นไปได้ยังไงครับเนี่ย ที่มันเป็นไปได้นั่นก็เพราะว่า นั้นมันเป็นแค่ความฝันลมๆแล้งๆของดัสตี้ไงล่ะ เขากับตาลุงคนหนึ่งก็กำลังพ่นยาในไร่ที่บ้านนอกอยู่ พระเอกนั้นก็เบื่อกับงานของเขามาก เพราะว่าเขาต้องทำแบบนี้เดิมๆทุกๆวัน พี่แกก็อยากที่จะแข่งเจ้าเวหาด้วยล่ะครับ ในเมืองนี้ก็มีเพื่อนของพระเอกอยู่ด้วย พี่รถเขียวคันนี้เขามีชื่อว่าชัก ส่วนน้องตัวน้อยเขามีชื่อว่าสปาร์กี้ ชักก็ได้เล่นเป็นผู้สั่งการในการบินให้กับพระเอก และดัสตี้ก็ซ้อมบินอยู่ในทุ่งข้าวโพดของเขาครับ บินไปแล้วก็บินมา จนเครื่องพี่แกนี่เสียเลย พระเอกก็ได้มาหาดอตตี้ช่างคนสวย เธอก็ได้เตือนพระเอกว่าอย่าเร่งความเร็วสูงเกินเข้าใจไหมคะอีดัก แถมเธอก็บอกด้วยว่าดัสตี้นั้นไม่ได้ถูกสร้างมาเพื่อการบิน และถ้าหากว่าพระเอกยังฝืนบินแบบนี้ต่อไป เครื่องก็อาจจะพังได้เลยนะเว้ยแต่พระเอกของเราก็ยังดื้อด้าน แถมพี่แกได้ชวนดอตตี้ไปเป็นผู้ช่วยในการแข่งรอบคัดเลือกของเขาด้วย ในข่าวก็ได้บอกครับว่าในการแข่งเหินซิ่งเจ้าเวหานั้น จะเริ่มในอีก 2 สัปดาห์ และในการแข่งนี้ก็มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมากมายจนทำให้เครื่องบินนั้นเละตุ้มเป๊ะ ชักก็ได้บอกกับพระเอกว่าบางทีเราต้องหาตัวช่วยนะ เขาก็คือสกิปเปอร์ไงล่ะ เขานั้นเป็นฮีโร่สงคราม แถมเขาก็เคยเป็นครูฝึกซ้อมในการบินให้กับกองทัพด้วย ว่าแล้วทั้งสองคนก็ได้มาหาพี่แกทันที พระเอกก็ได้กดกระดิ่งบ้านของเขา แต่ไอ้ชักมันก็หนีไปซ่อนเลย มันน่ะกลัวเขามาก และแล้วสกิปเปอร์ก็ได้เปิดประตูออกมา ดัสตี้ก็ได้บอกเขาว่าเขานั้นกำลังจะคัดตัวแข่งเจ้าเวหาซิ่งทั่วโลก และอยากให้สกิปเปอร์นั้นสอนเขาหน่อย แต่ตาลุงก็ไม่สนใจพระเอกครับ และจะไม่สอนอะไรให้พี่แกด้วย ดัสตี้ก็ยังตื้อไม่หยุดหย่อน และสกิปเปอร์ก็ได้บอกพระเอกไปว่า ถ้าแกไปร่วมการแข่งขันนั้น แกจะสีแหงแกที่รันเวย์ที่ไหนสักแห่งนะบางหามทำให้พระเอกของเรานั้นอึ้งไปเลย แต่ดัสตี้ก็ยังไม่ล้มเลิกความตั้งใจนั้น พี่แกและทีมงานก็ได้มาที่งานคัดตัวในการแข่งขันเจ้าเวหา ที่นี่มันก็มีนักแข่งเก่งๆเต็มไปหมด และพระเอกก็ได้เจอกับเจ้าเวหาแชมป์เก่า3สมัย ที่ไม่ว่าใครหน้าไหนก็ต้องมองดูเมื่อเขาบิน ฉายาของเขาก็คือทอร์นาโดสีเขียว เขามีนามว่าริฟสลิงเกอร์ ไอ้ขี้โม้คนหนึ่งแหละครับ ไอ้โคสุกมันก็ได้บอกกฎกติกาต่างๆ ให้กับผู้เข้าแข่งฟัง ว่าวันนี้ใครทำเวลาได้ดีที่สุดติด1ใน 5 คน ก็จะเข้ารอบสุดท้ายในการแข่งขันเจ้าเวหาบินรอบโลกแล้วไว้ และแล้วเครื่องบินทุกๆลำที่ลงแข่งก็ได้บินในสนามการแข่งขันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตะแคงซ้ายตะแคงขวายกล้อหน้าแซงล้อหลังและมันก็ได้มาถึงตาของพี่ดัสตี้แล้วล่ะฉันมันก็ได้คิดฉายาให้กับพระเอกว่า Stuck Dead Stream ฉายาได้ของมึงวะเนี่ยและเมื่อดัสตี้เดินเข้าสนามนั้นทุกๆคนก็ต่างหัวเราะพี่แกกันใหญ่เลยนี่เครื่องบินพ่นยาจะมาแข่งหรือวะเนี่ยมันมีแต่คนดูถูกพระเอกเต็มไปหมดเลยครับแต่แล้วพระเอกของเราก็พุ่งออกไปอย่างเร็วเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแถมพี่แกก็ทำเวลาได้ดีซะด้วยแต่สุดท้ายพระเอกของเราก็ทำได้แค่ที่6ครับนี่เราไม่เข้ารอบเลยเนี่ยพระเอกของเราก็เศร้าเลยสิพี่แกก็ได้กลับมาพ่นยาในไร่ข้าวโพดของเขาเหมือนเดิมสกิปเปอร์ก็ได้แอบมองพระเอกอยู่ห่างๆด้วยครับแต่แล้วในวันหนึ่งโฆษกผู้จัดการแข่งขันคนหนึ่งก็ได้เดินทางมาที่นี่เพื่อหาตัวพระเอกเขาก็หาเลยครับว่าสตั๊ดเดทรีมอยู่ไหนไอ้ชักมันก็ไม่รู้จักเขาว่าเขานั่นคือใครทั้งที่มึงเป็นคนตั้งฉายาให้พี่แกแท้ๆนะเนี่ยพระเอกก็ได้โผล่มาและได้บอกว่าเขานี่แหละก็คือคนนั้นไอ้ผู้จัดก็ได้บอกว่าไอ้คนที่ได้ลำดับที่5นั้นมันมีการโดบซึ่งมันผิดกฎการแข่งขันทำให้คนที่ได้ที่6ได้เข้าแข่งขันแทนนั่นก็หมายความว่าดัสตี้ได้เข้าการแข่งขันนี้ไว้ให้พี่แกก็ดีใจเลยสิแต่ในความดีใจนั้นพี่แกก็ต้องมาคิดมากแหละครับเพราะว่าเขานั้นต้องบินข้ามโลกกันเลยทีเดียวสกิปเปอร์ก็ได้มาหาพระเอกเลยได้บอกว่านี่มันคือการคิดสั้นแท้ๆเพราะว่านายจะตายห่าก่อนถึงเส้นชัยแน่นอนและดัสตี้นั้นก็ยังบินไม่เป็นพี่แกก็อยากให้พระเอกถอนตัวจากการแข่งขันแต่พระเอกของเราก็ไม่ยอมไว้จนสกิปเปอร์คิดที่จะสอนการบินให้กับพระเอกเลยในวันรุ่งขึ้นดัสตี้ก็ได้มาซ้อมกับสกิปเปอร์พี่แกก็ได้โชว์ให้ตาลุงดูว่าเขานั้นบินเฟี้ยวขนาดไหนแต่ลุงก็ได้บอกเขาว่าที่นายทำนั้นมันห่วยแตกมากเลยพระเอกต้องการเพิ่มความเร็วให้มากกว่านี้พี่สกิปก็ได้บอกว่าเห็นก้อนเมฆนั่นไหมนั่นแหละเส้นทางความเร็วสูงบนท้องฟ้าและมันก็มีลมช่วยปะทะหนุนให้เร็วขึ้นว่าแล้วดัสตี้ก็บินขึ้นไปบนฟ้าเลยแต่พี่แกนั้นกลัวความสูงมากจนเครื่องนี้ตกลงมาเลยล่ะครับพระเอกของเราก็ได้มาบอกกับสกิปว่าเขานั้นกลัวความสูงเพราะว่าพี่แกนั้นไม่เคยบินสูงเกิน 1,000 ฟุตเลยสักครั้งเดียวมึงเป็นเครื่องบินแต่มึงกลัวความสูงเนี่ยนะสกิปเปอร์ก็รู้แล้วล่ะว่าพระเอกนั้นเป็นพวกบินต่ำพี่แกก็เลยคิดที่จะสอนการบินต่ำที่เร็วขึ้นให้กับพระเอกครับโดยเขานั้นจะใช้เครื่องบินให้บินสูงอยู่ลำหนึ่งและให้ดัสตี้นั้นบินตามเงาของเขาให้ทันพระเอกก็ได้ใช้เทคนิคตามที่สกิปบอกพี่แกก็ลองบินดูแต่ก็เอาชนะเครื่องบินที่บินสูงลำนั้นไม่ได้ดัสตี้ก็ซ้อมแล้วซ้อมอีกซ้อมไม่หยุดหย่อนทั้งกลางวันและกลางคืนดัสตี้ก็ได้มาโมเครื่องให้กับพระเอกด้วยเพื่อที่จะทำให้เขานั้นบินได้เร็วขึ้นและดัสตี้ก็ได้กลับมาซ้อมอย่างหนักหน่วงจนในที่สุดพระเอกของเราก็สามารถบินเอาชนะเงาของเครื่องบินลำนั้นได้แล้วเว้ยเฮ้ยพระเอกก็ได้รับสัญลักษณ์ฝูงบินของสกิปเปอร์อีกด้วยและตาลุงก็ได้บอกว่า พระเอกของเรานั้นพร้อมในการแข่งขันแล้ว ทุกคนก็ได้มาอวยพรให้กับพระเอกครับ และดัสตี้ก็ได้เดินทางมายังนิวยอร์กซิตี้เพื่อเข้าการแข่งขัน พี่แกก็ได้ถามคนนู้นคนนี้จนมาถึงเต็นท์การแข่งขันครับ เขาก็ได้เจอกับบูลด็อกนักแข่งสุดเฟี้ยวคนหนึ่งซึ่งพระเอกของเรานั้นชื่นชมเขาอย่างแรง แต่พี่แกก็ไม่สนใจพระเอกเลยสักนิดเขานั้นบอกว่าในการแข่งขันนั้น ตัวใครตัวมันนะไว้และดัสตี้ก็ได้มาเจอกับเจ๊สาวสุดสวยคนหนึ่งเธอมีชื่อว่าอิชานี่ทั้งสองก็ทำความรู้จักกันเลยแหละ ส่วนไอ้หน้าเขียวก็ได้มาทักพระเอกครับและมันก็ได้บอกว่าดัสตี้นั้นจะทำให้การแข่งขันนี้น่าดูขึ้น เพราะว่าทุกๆคนนั้นเฝ้าดูพระเอกสีแง่แก่ไงล่ะ และแล้วพระเอกก็ได้เจอกับไอ้หน้าเอ๋อคนหนึ่งมันมีชื่อว่าเอลชูบาคาร่าผมขอเรียกว่าเอลนะ พี่แกนั้นก็โม้ใหญ่เลยว่าเขานั้นเป็นนักแสดงและนักร้องด้วยนะ นักข่าวก็ได้มารายงานครับว่าในการแข่งขันนี้จะแบ่งการแข่งขันเป็นช่วงๆ โดยจะวัดกันที่ความอึดและความเร็ว ในตอนนี้นักแข่งทุกๆคนก็เตรียมพร้อมเพื่อที่จะลงสนามแข่งขัน พระเอกของเราก็ได้เดินเข้าสู่สนามครับ โอ้โห อลังการงานสร้างมากเลย และนี่ก็คือครั้งแรกด้วยที่มีเครื่องบินพ่นยาเข้าการแข่งขันนี้ ในสนามนั้นเอลก็ได้เจอกับสาวสวยคนหนึ่งโอ้โหสยิวเกล เธอมีชื่อว่าโรเชล นี่นางฟ้าชัดๆเลยอะทุกคนก็ได้สตาร์ทเครื่องกันธงเขียวก็โบกสะบัดและการแข่งขันทางไกลก็ได้เริ่มขึ้น ทุกคนก็ซิ่งกันไปอย่างเร็วฟิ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 วโดยสนามแรกนี้จะเป็นการแข่งขัน speed ทางตรงข้ามแอตแลนติกเหนือ ทุกคนก็บินตรงดิ่งไปยังเป้าหมายเลย แต่พระเอกของเรานั้นก็เป็นคนเดียวที่บินต่ำกว่าคนอื่นๆครับ ผ่านร้อนผ่านหนาวและผ่านหนาวมาก และพระเอกของเราก็ผ่านสนามแรกมาได้ แต่พี่แกนั้นเกือบหนาวตายเลย และที่พักนักแข่งนี้ เอลมันก็ได้มาจีบโรเชลครับ แต่เจ๊แกนั้นไม่สนใจอะไรพี่แกเลยสักอย่าง แถมเธอก็ได้ด่าพี่แกเข้าให้ด้วย โอ้ยผู้หญิงด่าแปลว่าผู้หญิงรักนะเธอ พระเอกก็ได้คุยกับทีมงานของเขา ว่าสนามแรกนี่เขาเกือบตายเลยนะเว้ยเฮ้ยไอ้สกิปเปอร์ก็ได้บอกครับว่านายต้องบินสูงกว่าเดิมนะ และสนามในวันพรุ่งนี้จะเป็นทางวิบาก นายอาจจะทำได้ดีกว่าเดิมแน่ และการแข่งขันสนาม2ก็ได้เริ่มขึ้น ทุกคนก็แข่งขันกันอย่างเมามันเหมือนเดิม แต่จู่ๆเครื่องของบูลด็อกก็เกิดขัดข้องทำให้น้ำมันนั้นเลอะหน้าพี่แกจนทำให้เขานั้นมองไม่เห็นเลย เครื่องของเขาก็กำลังจะตกแล้วล่ะ แต่ดัสตี้ก็ได้โผล่มาช่วยเขาเอาไว้ และได้บอกทางบินให้กับเขา พระเอกก็ได้บอกทางเขามาเรื่อยๆ จนบูลด็อกนั้นสามารถลงจอดได้อย่างปลอดภัย บูลด็อกก็อึ้งเลยสิ นี่นายช่วยฉันหรือเนี่ย นั่นมันทำให้นายอยู่อันดับสุดท้ายเลยนะ พี่แกก็ซึ้งใจมากครับที่ดัสตี้นั้นช่วยเขาเอาไว้ และในคืนนั้นทุกๆคนก็ได้มาฉลองกัน พระเอกของเราก็ได้เจอกับฟรานที่เป็นหนึ่งในรถ6คันที่สามารถเปลี่ยนตัวเองเป็นเครื่องบินได้ แถมพี่แกก็มี2คนอยู่ในคันเดียวกันด้วย เขานั้นเป็นแฟนคลับตัวยงของพระเอกด้วยแหละ พี่แกก็ได้มาแนะนำครับให้พระเอกนั้นถอดรางพ่นยาออก เพราะว่ามันจะทำให้บินเร็วขึ้นกว่าเดิมนะ และแล้วพระเอกของเราก็ได้เอามันออกทำให้พี่แกนั้นบินชิวกว่าเดิมเลย และสนามที่ 3 ก็ได้เริ่มขึ้น เส้นทางจากเยอรมันสู่อินเดีย เครื่องบินทุกๆลำต้องบินต่ำกว่า 1,000 ฟุต ซึ่งมันเข้าทางของพระเอกของเราเลยแหละ พี่แกก็บินลิ้วแซงทุกคนมาได้จนตอนนี้พระเอกของเราก็ขึ้นมาอยู่ที่ 8 แล้วล่ะครับ ไอ้ริฟสลิงเกอร์มันก็เริ่มไม่พอใจเลย เพราะว่านักข่าวนั้นก็เริ่มไปสนใจดัสตี้มากขึ้นกว่าเดิม มันก็คิดที่จะเล่นไม่ซื่อแล้วล่ะครับ นักข่าวก็ได้ถามพระเอกครับว่าพี่แกนั้นฝึกบินมาจากไหนเหรอ ดัสตี้ก็ได้บอกว่าสกิปเปอร์นั้นเป็นคนฝึกให้กับเขา และพี่แกก็อยากให้เขามาที่นี่มากทำให้ในคืนนั้นสกิปเปอร์ที่ไม่กล้าบินมาหลายปีกำลังจะมาลองขึ้นบินอีกครั้งหนึ่งแต่เขาก็ทำใจที่จะขึ้นบินไม่ได้ล่ะครับพระเอกของเราก็ได้ปรึกษากับทีมงาน ว่าจะขับผ่านเทือกเขาหิมาลัยยังไงดีหรอ และในตอนนั้นไอเอลมันก็ยังจีบเจ๊โรเชลไม่เลิกแต่เจ๊แกก็ไม่สนใจมันอยู่ดี และแล้วพระเอกของเราก็ได้เจอกับอีชาเน่เธอนั้นก็ได้มาชมพระเอกเลยว่าพระเอกนั้นเป็นนักแข่งที่ยอดเยี่ยมมาก เธอนั้นก็ได้ชวนพระเอกบินเล่นไปที่ทัชมาฮาลด้วย ทั้งสองคนก็ได้บินเล่นชมวิวที่สวยงามกัน และทั้งคู่ก็ได้คุยดูดีกันครับ เธอก็ได้บอกพระเอกครับว่าในวันพรุ่งนี้ พระเอกนั้นไม่จำเป็นต้องบินสูงข้ามเทือกเขาไปก็ได้นะ เพราะว่ามันมีรางรถไฟตัดผ่านเทือกเขาอยู่ และสนามที่ 4 ก็ได้รับขึ้น ทุกๆคนก็บินข้ามเทือกเขาหิมาลัยกัน พระเอกของเราก็บินต่ำเตี้ยเลียดินเหมือนเดิม และพี่เกก็ได้บินตามรางรถไฟเหมือนที่อิชานี่บอก แต่ดัสตี้ก็ได้มาเจอกับอุโมงค์ลอดหุบเขา แถมเขาก็บินสูงไม่ได้อีกด้วย กูจะทำยังไงดีวะเนี่ยว่าแล้วพระเอกของเราก็ตัดสินใจ บินตรงดิ่งเข้าไปในอุโมงค์นั้นเลย พี่แกก็บินตรงในอุโมงค์นั้นไป แต่ในขณะนั้นรถไฟก็กำลังจะเข้าอุโมงค์นั้นแล้วด้วย พระเอกของเราก็เลยซิ่งเต็มที่ขี้เต็มกางเกงและทำให้เขารอดมาจากที่นั่นได้ เกือบตายแล้วล่ะกูดัสตี้ก็ได้บินมาถึงหุบเขาที่หนึ่งในเนปาลและได้รู้ว่าพี่แกนั้นเป็นคนแรกที่เข้าเส้นชัยเลยเว้ยเฮ้ยทุกๆคนก็อึ้งเลยสินี่ดัสตี้บินเข้าอุโมงค์เลยเหรอเนี่ยพระเอกของเราก็ได้มาหาอิชานี่เพื่อที่จะขอบคุณเธอ แต่พี่แกก็ได้เห็นใบพัดใหม่ของเธอครับ ซึ่งมันเป็นใบพัดของทีมริสลิงเกอร์ทำให้ดัสตี้รู้แล้วล่ะครับ ว่าที่เธอบอกนั้นมันเป็นแผนของไอ้ริฟที่จะฆ่าพระเอกในถ้ำนั้น อีดอกนี่เธอลอกดาวเลยเนี่ยไอ้ริฟมันก็โมโหมากเลยครับที่พระเอกเอาชนะมันได้ และสนามที่ 5 ก็ได้เริ่มขึ้น ตอนนี้พระเอกของเรานั้นก็เป็นขวัญใจของชาวแรงงานแล้วล่ะ ทุกๆคนนั้นชื่นชอบเครื่องบินพ่นยาลำนี้มากเลย จนพี่แกนั้นผ่านการแข่งขันรอบนี้มาได้ ดัสตี้ก็ได้มาคุยกับทีมงานของเขา และได้รู้ว่าพวกเขานั้นกำลังจะเดินทางมาดูพระเอกแข่งที่เม็กซิโกด้วย ในคืนนั้นไอเอลมันก็ได้มาโม้ครับ ว่าเขานั้นกำลังจะไปร้องเพลงจีบโรเชล พี่แกก็ได้มาเปิดวิทยุและร้องเพลงของมัน แต่มันก็ทำให้โรเชลนั้นรำคาญมาก พระเอกก็เลยมาช่วยเขาอีกแรง มันก็มีนักดนตรีมากมายโผล่มา และได้เล่นเพลงอย่างโรแมนติกทำให้โรเชลนี่ใจอ่อนเลยล่ะครับ โอ้โหได้ผลไว้ให้ไอ้ริปสลิงเกอร์มันก็ทนไม่ได้แล้วครับที่พระเอกนั้นขึ้นที่หนึ่งนำมันอยู่พี่แกก็เลยสั่งให้ลูกกระจอกของมันจัดการพระเอกเลยหลังจากที่เอลได้ใจของโรเชลมาแล้วเจ๊แกก็กระหน่ำเอลไม่หยุดหย่อนเลยล่ะครับตอนนี้และการแข่งขันที่6นี้มันเป็นการแข่งขันที่มีระยะทางยาวที่สุดเครื่องบินทุกๆลำต้องติด GPS นำทางพระเอกของเราก็บินต่ำติดท้องทะเลไปไอ้ลูกกระจอกสองตัวของไอ้ริปก็โผล่มาและมันก็ได้บินโฉบเฉี่ยวเสาอากาศของพระเอกจนหักไปเลยชิบหายแล้วล่ะพระเอกของเราก็บินต่อมาเรื่อยๆแต่ตอนนี้น้ำมันของเขาก็จะหมดแล้วทำยังไงดีวะเนี่ยแต่จู่ๆก็มีเครื่องบินเจ็ตสองลำมาเคียงคู่พระเอกครับดัสตี้ก็ได้บอกครับว่าเขานั้นน้ำมันจะหมดแล้วล่ะต้องลงจอดเดี๋ยวนี้เลยพวกเขาก็ได้พาพระเอกมาลงจอดที่เรือลำหนึ่งแล้วพระเอกของเราก็ลงจอดได้อย่างปลอดภัยพวกเขาก็ได้พามาดูหอเกียรติยศของฝูงบินประแจร่าเริงครับเขาก็หาตัวสกิปเปอร์เลยและได้เห็นว่าพี่แกนั้นมีเพียงหนึ่งภารกิจเท่านั้นพระเอกก็งงเลยสิครับทำไมมันมีอันเดียววะไฮ้ดัสตี้ก็ได้โทรหาสกิปเปอร์ทันทีและได้ถามภารกิจกับเขาเขาก็ได้บอกครับว่าเขานั้นทำเพียงแค่หนึ่งภารกิจจริงๆและที่ผ่านมาที่เขาโมให้พระเอกฟังทั้งหมดมันเป็นเพียงเรื่องโกหกละไว้สกิปเปอร์ก็ได้เตือนให้พระเอกบินสูงด้วยเพราะว่าตอนนี้มันกำลังมีพายุอยู่แต่พระเอกของเรานั้นโมโหเขามากที่หลอกดาวแบบนี้หลังจากการเติมน้ำมันและซ่อมเสาอากาศเสร็จนั้นพระเอกของเราก็บินไปที่เส้นชัยต่อเลยแต่ระหว่างทางพายุก็โหมกระหน่ำหนักมากแถมคลื่นก็ใหญ่มากๆอีกด้วยทำให้พระเอกของเรานั้นชนกับคลื่นจนเครื่องของเขาดับแล้วพี่แกก็ตกน้ำไปเลยละไว้ไม่นะสาราพาราเซตามอลและก็ได้มีเครื่องบินมาช่วยเขาเอาไว้ได้แต่พระเอกของเรานั้นก็สะบักสะบอมทั้งลำเลยล่ะครับดัสตี้ก็ได้มาวิเคราะห์ให้พระเอกว่าตอนนี้เขานั้นอาจจะบินต่อไม่ได้เลยนะดัสตี้นั้นต้องการรู้ความจริงเรื่องของสกิปเปอร์พี่แกก็ได้เล่าให้พระเอกฟังไปครับว่าในภารกิจหนึ่งนั้นเขาได้พาลูกทีมบินสำรวจน่านฟ้าอยู่และเขาก็ได้เห็นเรือของข้าศึกพี่แกและทีมงานก็เลยบินเข้าไปดูใกล้ๆแต่นั่นมันคือตัวล่อเว้ยพวกข้าศึกก็ได้มาโจมตีพวกเขาไม่ยั้งจนทำให้ทีมของเขาตายห่ากันหมดเลยและเขาก็เป็นลำเดียวที่รอดจากเหตุการณ์นั้นมาได้หลังจากนั้นจนถึงตอนนี้พี่แกก็ไม่กล้าที่จะขึ้นบินอีกเลยล่ะครับพระเอกของเราก็ได้มานั่งเสียใจอยู่คนเดียวที่สกิปเปอร์นั้นโกหกเขาแต่จู่ๆทีมงานนักแข่งที่เป็นเพื่อนของพระเอกก็ได้มามอบอุปกรณ์และอะไรต่างๆให้กับพระเอกไว้เนื่องที่ดัสตี้เคยช่วยพวกเขาเอาไว้แถมอีชานี่ก็ได้เอาใบพัดของเธอมาให้พระเอกแทนคำขอโทษด้วยล่ะครับว่าแล้วดัสตี้ก็เริ่มซ่อมพระเอกทันทีจับเอาชิ้นส่วนต่างๆของทุกคนมารวมใส่เข้ากับดัสตี้ชักมันก็ได้ดูเทปการแข่งขันเข้าเส้นชัยของไอริฟพี่แกก็สังเกตเห็นอะไรบางอย่างของมันและเขาก็ได้เอาเรื่องนั้นมาบอกให้พระเอกรู้เลยและแล้วพระเอกของเราก็เสร็จสมบูรณ์แล้วเว้ยเฮ้ยส่วนทางของสกิปเปอร์พี่แกก็ยังเสียใจอยู่ครับที่เขาได้โกหกพระเอกและในตอนนั้นเองไอริฟสลิงเกอร์มันก็คิดแผนชั่วๆได้อีกแล้วล่ะ และสกิปเปอร์ก็ได้บังเอิญได้ยินแผนมันพอดีด้วย และแล้วสนามสุดท้ายก็ได้เริ่มขึ้น จากเม็กซิโกพุ่งตรงไปยังนิวยอร์กแต่ละลำก็บินซิ่งกันอย่างเมามัน ดัสตี้ก็บินตามพวกเขาเหมือนเดิม และพระเอกของเราก็ไล่อันดับขึ้นมาเรื่อยๆ จนพี่แกนั้นตามไอ้ริฟสลิงเกอร์ทันแล้ว ไอ้หน้าเขียวมันก็เริ่มแผนชั่วของมันทันที พวกมันก็ได้มาตะลุมบอนพระเอกเลยไว้แต่สกิปเปอร์ก็ได้โผล่มาช่วยพระเอก แถมพี่แกก็ยอมบินอีกครั้งแล้วด้วย พระเอกก็พยายามสลัดหนีพวกมัน และเขาก็อัดไอ้ลูกกระจอกสองตัวของมันได้สำเร็จ สกิปเปอร์ก็อัดไอ้ริฟได้ แต่มันก็ได้มาชนหางพี่แกเข้าให้เลย พระเอกก็คิดว่าเขานั้นกำลังจะตกแล้ว แต่สกิปเปอร์ก็บอกว่าไม่เป็นไร เขาก็ได้อวยพรให้พระเอกชนะ และแล้วพระเอกของเราก็ตามมันไปอย่างเร็วเลย ตอนนี้ก็เหลือเพียงแค่อีกไม่กี่กิโลแล้วครับที่จะถึงเส้นชัย พระเอกก็ยังตามมันไม่เลิก แต่มันก็มีความเร็วมากกว่า และบินแซงพระเอกไปได้อีก ดัสตี้ก็ทำความเร็วตามมันไม่ทันแล้วล่ะครับ เขาก็ได้คิดถึงคำที่สกิปเปอร์สอน และพี่แกก็คิดอะไรดีๆออกแล้วล่ะ ท้องฟ้ามันช่วยเราได้นี่นา ดัสตี้ก็บินพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า และเอาชนะการกลัวความสูงของเขาได้ และบนเมฆนี้ก็ได้มีลมพัดช่วยพระเอก พี่แกก็บินเลี้ยวไปอย่างเร็วจี๊ดเลย ไอ้ริบมันก็บินใกล้ถึงเส้นชัยแล้วล่ะครับตอนนี้ พระเอกของเราก็บินพุ่งลงมาจากฟ้า แล้วก็ตามมันไปติดๆ ไอ้ริบมันก็คิดว่ามันจะได้ที่หนึ่งก็เลยโชว์เอียงนะถ่ายรูปทางขวาของมัน แต่พระเอกของเราก็แซงมันจากทางซ้าย และเขาก็เข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งไปเลยเว้ยเฮ้ยทุกคนก็เฮลั่นอย่างยิ่งใหญ่เลย ต่างคนก็ต่างมาชื่นชมพระเอกกันทั่วหน้า พระเอกก็ได้มาขอบคุณชักครับ ที่บอกว่าไอ้ริฟสลิงเกอร์มันจะเอียงหน้าถ่ายรูป ดัสตี้ก็ได้มาขอบคุณสกิปเปอร์ครับที่ได้ช่วยสอนเขา สกิปเปอร์และพระเอกก็ได้กลับมาที่กองทัพเรือ และตอนนี้พระเอกของเราก็ได้เปลี่ยนชุดมาเป็นนักบินประแจร่าเริงแล้วล่ะ พี่แกก็ได้บินไปอย่างมีความสุข และเรื่องราวของ Plane เหินซิ่งเจ้าเวหาที่โคตรมันก็ได้จบลงไป เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่อยู่ในจักรวาลเดียวกับคาสี่ล้อซิ่งซ่าท้าโลกนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวละครต่างๆ มีความคล้ายคลึงกับเรื่องคามากเลยนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่มีเนื้อเรื่องที่มีความเข้มข้นมาก สนุกมากเลยทีเดียว และอย่าลืมนะครับถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ DZee Movie ก็ขอลาไปก่อนแล้วล่ะ ไปละจุ๊บปัก